ครับต่อไปเราจะได้ถวายเครื่องสักการะครอบนะ ธัมมังอภิปูชยังขังอภิปูชยา มิ อายังพันเตวิสุงวิสุงรักขามา ทุติยัมปิมายังพันเต หะปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัม
นังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติ
ติปาตาเวรมณีสิกขาปะ
มิ
อทินนาทานาเวรมณี
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิ
ยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขา
ณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศาติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสุขลัง
สัพเพ กาเมจโลเปกิเลสิกขา
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาธัมมัง
สรณังคัจฉามิ
สัมเปโพธังสรณังคัจฉามิโตเมโตเตยัมเป
สังฆังส
รณังคัจฉาคัจฉามิตเตยัมเปธัมมังส
แม่กาแม่กา หน้ามนต์กาของ หนูหันหน้าทางนี้หนู แม่สุมา
คนแก่นเลยแม่เด้อเดี๋ยวบอกบอเด้ออันนี้ใครบอกหลวงเด้อ คนแก่นบอกบออีแม่
เอามานี่สามลูกครับไปให้เขาเอามาสามลูก เอามาสามลูกไปให้เขาไปให้เขา ไปให้นายกให้นายก
หมดแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอแห่งทานเจ้าเดี๋ยวยกเดี๋ยว
ตุ้ยตุ้ยตุ้ยจัดการ
เอาขนมถ้วยฟูกันเด้อ
เอาไปคนละสองก่อน ได้แล้วเอาไปตั้งนี่ ไข่ข้าไข่ไข่ข้าไข่ ไข่ยังไม่ได้ ได้ไข่ยัง
เนี่ยไข่ก็
นั่นแน่ยายเนียนกับยายซองนะคู่กันนั่นแน่
ยายน้ำยายน้ำกูของยายน้ำกู
เดี๋ยวทานไปเลยทานไปแล้ว ไข่ข้าไข่ ด้วย ได้กับเจ้าเดี๋ยวยังไม่ได้กินเดี๋ยวก่อน
อ๋อแม่ป้าอยู่
ได้ไข่ยัง น้องขอกระเป๋าแกหน่อย เอาหน้าพี่จากไปไหน
แล้วก็หมดเลยหลายวันนะครับหมดก่อน98หมดก่อน8
เขาจองไว้แล้วล่ะ
เหลือ88เด็กเก่า
อ๋อ88 เก่า
แล้วแบ่งกันจะได้ไปคนละวัน